ลุง จริงจังเหรอ
เออ
มา ผมจริงจังเลย
หยุด ไปอย่างกับแชมป์โอลิมปิก มามามาลุงนั่งลงเลย
ทำอะไรกู
เมื่อกี้ลุงบอกว่าลุงจริงจังเหรอ
ทุกคนดู เดี๋ยวลุงนิ่งๆนะ ดูนะ ทุกคนดูนะ
เอ้ย เออ เอ้ย เอาออกไปดิ
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ทางบ้าน ทางเข้าไปบ้านลุงกะเหรี่ยงนะ แล้วก็วันนี้ทุกคน ที่รอบที่แล้วผมมากับไอ้เจ้าเด็กเลี้ยงแกะนะนะ ไม่เจอใครเลยทุกคน ไม่เจอไอ้โจรด้วย ไม่เจอ เจอใครนะ น่าจะเป็นลูกน้องของมันนะ ผมก็ไม่รู้นะทุกคน แล้วก็วันนี้ผมได้กลับมาดูอีกรอบหนึ่งทุกคนว่ามันยังอยู่ไหม ถ้าอยู่ใช่ไหมผมจะเรียกเด็กเลี้ยงแกะ เพราะไอ้เจ้าเด็กเลี้ยงแกะบอกว่ามัน อยากจัดการไอ้โจรนี่นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำจริงหรือเปล่า ก็ต้องรอดูนะ แล้วก็วันนี้ผมมาเป็นช่วงประมาณ สิบโมงกว่าทุกคน สิบโมงใกล้จะสิบเอ็ดโมงแล้ว ผมว่าถ้าไอ้โจรอยู่นี่คือเดี๋ยวผมจัดการมันเองนะทุกคน ไปรับชมคลิปกัน
นี่นะทุกคนผมก็จะ หยิบ เหล็กท่อนนี้ไปด้วย แล้ววันนี้ทุกคนผมว่าฝนตกแน่ๆเลยดูอากาศวันนี้ดิ นี่เป็นเวลาสิบโมงกว่าเองนะทุกคนก็คิดดู ว่าไม่เกินเย็นแน่นอนฝนตก นี่มาคนเดียวได้เจ้าเด็กเลี้ยงแกะนี่คือ มันไม่ว่างนะมันต้องเลี้ยงแพะมัน แต่วันนี้ ผมยังไม่แน่ใจนะว่า ไอเด็กคนนั้นอ่ะก็คือวันที่ผมมาไอเด็กเลี้ยงแกะนะผมเจอคนหนึ่งนะ ไม่รู้ใช่ลูกน้องมันไหมแต่มันมาพูดแบบ ว่าพวกผมเป็นขโมยนะมันบอก ผมก็ให้เจ้าเด็กเลี้ยงแกะสั่งสอนไป เหมือนได้ยินเสียงคนด้านในนะ เดี๋ยวฟังไว้ด้วยไม่รีบนะทุกคน วันนี้คือ มันอาจจะเงียบหน่อยนะเพราะว่าผมมาคนเดียวนะถ้ามากับไอ้เจ้าเด็กเลี้ยงแกะนี่คือ มีเรื่องให้คุยตลอดทางเลยแหละ แล้วก็แถมมันยังกวนตีนด้วยนะ เดี๋ยวผมพยายามนะทุกคนจะถ่ายคลิป ให้ทุกคนดูบ่อยๆก็คือถ่ายกับมันบ่อยๆนะถ้ามันว่างแล้วผมก็จะไปรับตัวมันมา ไม่งั้นก็ไปถ่ายที่บ้านของมันเลย ต้องรอดูมันว่างนะ ช่วงนี้บอกมันไม่ค่อยว่างพ่อไม่ค่อยออกจากบ้านเนี่ย พ่อมันไม่ค่อยให้ออกนะไม่รู้เป็นเพราะอะไร มันไปทำอะไรไว้หรือเปล่า มาคนเดียวนี่คือมันรู้สึกแบบ ยังไงไม่รู้นะถ้ามากับ ไอ้เจ้าเด็กเลี้ยงแกะนี่คือเราหยอกล้อกันตลอดทางอ่ะได้คุยกันคุยเล่นกัน นี่นี่คือต้องเดินไประแวงไปเนี่ย น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ จะข้ามฝั่งนู้นถึงเลย แต่ที่ผมไปดูจากคลิปพี่เสือใช่ไหมทุกคน ก็ มันมีอะไรนะ ไอตัวดำๆอ่ะผมเรียกชื่อไม่ถูกนะ มันมาอยู่นะทุกคนไม่รู้ว่าวันเนี้ยผมเพิ่งไปดูมาวันนี้นะเพราะว่าปกติผมมาผมไม่เจอใครเลยแล้วก็ผมก็เข้าไปดูในช่องพี่เสือใช่ไหมล่ะผมก็เจอมันไอตัวดำๆมันมาอยู่นะแล้วก็ลุงก็เลี้ยงอ่ะเขาเลี้ยงเด็กเลยทุกคนผมมาผมไม่เคยเจอเลยนะไม่รู้เป็นเพราะอะไร ผมมาแต่ละทีแต่ละทีนี้ไม่เคยเจอเลยเงียบทุกครั้งอ่ะ ไม่รู้วันเนี้ยเราจะเจอไอ้พวกโจรหรือว่าไอ้ตัวดำๆนั้นนะตัวดำๆผมเรียกชื่อไม่ถูกนะ แต่เห็นพี่เสือเรียกอยู่แต่ผมเรียกชื่อไม่ถูกผมจำไม่ค่อยได้นะ ไม่รู้ว่าลุงเลี้ยงไว้หรือว่ายังไงนะ พอวันนี้เข้าไปเจอนี่ผมกลัวว่าจะ เข้ามาเล่นงานผมอะผมจะเข้าไป ดูอยู่ห่างๆก่อนนะก่อนที่จะเข้าไปในบ้าน ผมคือตอนแรกใช่ไหมผมมาผมไม่ไม่ได้คิดเลยเลยว่าจะมีนะ พอผมเข้าไปดูในคลิปพี่เสือใช่ไหมล่ะ มันมีมาอยู่นะ ทีนี้เราก็ต้อง ระวังตัวไว้ละ เพราะว่ามันมองเราอ่ะเป็นคนแปลกหน้าที่เข้าไปบ้านลุงกะเหรี่ยงแน่นอนแหละไอ้ตัวดำๆนั่นอ่ะ รอบที่แล้วโจรนี่มันโดนผมไปแล้วนะสั่งเก็บขยะเหรอ รอบนี้นี่ถ้าจับมันได้นะ เอาให้หนักเลยผมบอกไว้เลย ไม่แน่นะทุกคนถ้าผมจับมันได้ใช่ปะล่ะ ผมจะเปิดใบหน้าให้ทุกคนดูเลยนะ ใบหน้าของมันน่ะ ผมยังไม่เคยเจอนะทุกคนเจอเคยเจอแต่แบบไม่ชัดผมไม่ได้คิดเลยอะเวลาจับมันได้ใช่ไหมผมไม่ได้คิดเลยว่า จะเปิดหน้ามันแต่ครั้งนี้นี่คือ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแน่นอน โอ้ยมันแรงนั้นรกทั้งหลาย มันกี่ตัวแล้ว อ๋อ ไก่ป่า น่าจะมากินมันนะ ผมได้ยินเสียงผมก็ว่าอยู่น่าจะเป็นพวกไก่ เดี๋ยวไปดูดิเผื่อมันนอนอยู่ แมลงเยอะจัดเลย มาถึงแล้วนะแต่จะดูว่ามีคนอยู่หรือเปล่า เฮ้ยแมลงทั้งหลาย แป๊บนะ โคตรเยอะเลยแหละ มันมีใครอยู่หรือเปล่า ขอดูตรงที่นอนก่อนเพราะว่า มารอบที่แล้วผมเจอมันนอนใช่ไหมล่ะ ไม่อยู่ ตกใจเลย อืม มันแรงเยอะมากๆเลยนะ ไม่ทำมาหากินเลยเลยจะตอมหน้ากันอย่างเดียวเลยเนาะ เงียบจัดเลย คนเงียบเลย ไปไหนวะ ไม่มีใครเลย นี่รอบที่แล้วที่เด็กเลี้ยงแกะไปตีไอเด็กคนนั้นตรงนู้นนะ เดี๋ยวผมตะโกนเรียกดูเปล่าวะ เฮ้ย มึงอยู่ไหน
มาหาใคร กูอยู่ดิ
โอ้โหคิดว่าไม่อยู่ ไอ้เบอร์นี่มาแล้วเหรอ คิดถึงคิดถึง ไอ้ทำไมคิดถึงจังวะ
กูก็คิดถึงมึง
ใช่ป่ะ ไหนมา มามากอดกันทีหนึ่งดิ เร็วขอกอดหน่อย
มึงอย่ามากอดกูกูไม่ชอบ
เร็วกอดหน่อย
กูไม่เอา
อ๋อนี่มันเหมือนมันเปลี่ยนชุดนะ อืมเปลี่ยนชุดด้วย <coughs> เพราะปกติผมจะเห็นเสื้อมันไม่ใช่ลายอย่างนี้นะ
กูไม่กอดผู้ชายเลย
ใช่เหรอมึงกอดยังไงกอดใครบ้างวะ มึงกอดใคร ฮะ ไม่มึงกอดใคร
มึงไม่ต้องรู้ กูไม่กอดมึงแน่
ทำไมอ่ะ เออมากอดกันหน่อยเร็ว
มึงเข้ามากูสู้นะ
ใช่ป่ะ
โอ้ขี้เกียจเดินว่ะ นั่งคุยกันได้ไหม
นั่งลง
โอเค นั่งลงก็ได้ นั่งดิ วันนี้มาบอกข่าวอยากรู้ไหมข่าวอะไร
อะไรของมึง
แป๊บนึงนะทุกคนก็เบอร์ อยากรู้เหรอ เข้ามาให้กอดก่อนดิ อยากรู้ข่าวป่ะ ฮะ อยากรู้ข่าวไหม
ข่าวอะไร
มันมีเด็กคนหนึ่งอะท้าทายอยากลองดีกับเองอะ
มึงใช่ไหม
ไม่เด็กกว่านี้อีก เอาป่ะ
มันเป็นใคร
น้องผมเอง เดี๋ยวนะเจอแล้วนะจะตกใจน้องผมอะ
น้องมึง
ใช่ ดูนะน้องผมอะ
แล้วไอ้กะเหรี่ยงมันอยู่ไหน
คำถามเดิมๆอีกแล้วนะ นะนี่ผมมาทีไรนะก็ใช้คำถามเดิมๆอ่ะ
กูไม่เห็นมันหลายครั้งแล้ว
ผม ไม่ผมมากับน้านี่คือผมใช้คำถามแบบ ไม่ซ้ำนะแต่น้ามานี่น้าถามแต่คำเดิมๆเนี่ย
กูถามมึง
อะไรนะ
ไอ้กะเหรี่ยงมันอยู่ไหน
อยู่ไหนก็ได้โตแล้ว เขาแก่แล้วเขาอยู่ไหนก็ได้ลุง
กูไม่มีเวลามาเล่นกับมึง
ใช่เหรอลุงจริงจังเหรอ ลุง จริงจังเหรอ
เออ
มา ผมจริงจังเลยนะ
อย่าทะลึ่ง หยุด ไอ้ลุงมึงหยุดมึงหยุด
หยุดเลยนะ หยุดไป
โอ้ย โอ้ยกู กูบอกให้ไปกู
โอ้ อย่าดิ้น อ่า
ถ้าสมัยหนุ่มๆมึงจับกูไม่ทันหรอก
ใช่ไหม
กูวิ่งไวอย่างกับแชมป์โอลิมปิก
พี่โม้อ่ะ มามามาลุงนั่งลงเลย
มึงทำอะไรกู
เมื่อกี้ลุงบอกว่าลุงจริงจังเหรอ ฮะ จริงจังเหรอ
ไปกู
ฮะ ทุกคนดู เดี๋ยวลุงนิ่งๆนะดูนะทุกคนดูนะ
เอ้ย
เออ เอ้ยเอาออกไปดิ
เอ้ย มึงอย่า
นี่ทุกคนดู
เออ
ดู อย่าดิ้นนี่
เออ
อยากตายไหม อยากไม่เห็นหน้าลูกเมียไหม ฮะ
กูตายไม่ได้หรอก
ทำไม
กูยังต้องแก้แค้นให้หลานกู
เฮ้ย เออ พูดเลยนะ ลุง
ไปกู
ไป ผมจริงจังกับลุงให้ สักทีนึงแหละ เอ้ยเดี๋ยวตีแม่งเลยมั้ง นั่งนั่ง อย่าไปไหนนั่งลง นั่งนิ่งๆเลยนะ ขยับมาตรงนี้ขยับไปตรงนี้มาตรงนี้ ขยับมา เร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกู
เจอยังไงอีก อย่าคิดจะหนีนะผมบอกเลยรอบที่แล้วลุงหนีผมอ่ะ
ถ้าสมัยหนุ่มๆมึงไม่ได้กินกูหรอก
ทำไมลุงต้องเอาเรื่องสมัยหนุ่มๆมาพูดด้วยอ่ะ ฮะ ฮะ ทำไมลุง ลุงตอบหน่อยดิ
เฮ้ย มึงรู้ไหมมึงเล่นกับผู้ใหญ่แบบนี้มันไม่ดี
เหรอ
คอกูก็เจ็บ
ใช่ไหม แล้วผมอยากจะถามลุงเนี่ย ลุงไปจากที่นี่ได้ปะ ผมขอเป็นครั้งสุดท้ายละ ไปได้ไหม
กูไม่ยอมไปหรอก
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงอยากให้กูไปจริงๆมึงให้กระเลียงมันมากราบตีนกู
อย่ามาอย่ามามั่วอย่ามามั่ว กราบตีน มานี่มานี่มาตรงนี้ ไปตรงนู้น
กูไม่ไป
หนึ่ง ขยับไป นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ผมชี้ตรงนี้
กูจะนั่งตรงนี้
จะไปไหมไป ไหนดูหน้าได้ลุง
มึงอย่า
ปิดมันปิดนะทุกคนมันไม่อยากให้ดูไม่รู้มันเพราะอะไรมัน ที่ลุงจะไหมเท่านี้เพี้ยงผมอ่ะ ฮะ ลุง อ่ะตีผมดิ ตีคนละทีผมขอตีก่อนได้ป่ะ อ้า
มึง
ว
มึงต้องเสียสละให้คนแก่ดิ
คนแก่ต้องเสียสละให้เด็ก
แก่แล้ว
ผมขอก่อนผมขอก่อนตรงหลังเนี่ยตรงนี้
มึงอย่า
เฮ้ย ไปลุงไปไกลๆเลยไปไปไป ไปคนแก่ ไม่ต้องกลับมาอีกนะ
กูจะกลับมา
ไปให้ไกลๆเลย
มึงไม่ต้องห่วง เจอกันเรียนเมื่อไรมึงโดนกูแน่
ทุกคน เราต้องเอายังไงกับมันวะ คือมัน ผมไม่รู้จะทำอะไรกับมันแล้วอะ ได้แต่จับมันแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยไป ผมอยากให้มันแบบว่า จับมันแล้วไปส่งมันไกลๆแบบไม่ต้องให้มันกลับมาอีกเราต้องทำไงวะ ผมมาแต่ละรอบนี้ผมจับมันได้ใช่ไหม ก็ได้แต่ปล่อยปล่อย เดี๋ยว ถ้ามันยังอยู่แบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้ไอ้ เจ้าเด็กเด็กเลี้ยงแก่นะ เล่นงานมันให้แบบ ไม่รู้สิจะเล่นงานยังไงอะ ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ก็คือมันแบบว่ามันโดนแล้วนะมันยังไม่เข็ดมันยังมาได้ตลอดอะนะ หรือว่ามันต้องให้แบบปะทะกับลุงกะเหลี่ยงจะๆเลยอะ ผมรู้สึกเบื่อนะทุกคน ต้องมาเจอเลยเดิมๆเนี่ยได้แต่จับมันเสร็จแล้วก็ปล่อยมันจับมันเสร็จปล่อยมัน เดี๋ยวรอบหน้าดูก่อนนะ ผมจะลองคิดดูก่อน อ๋อทุกคน ผมคิดออกอะ ถ้ารอบหน้าผมจับมันได้ใช่ปะล่ะ เดี๋ยวผมจะให้มันอะ เป็นคนเฝ้าบ้านลุงกะเหลี่ยงดีกว่า จับมันมัดไว้ตรงต้นเสาบ้านลุงกะเหลี่ยงนะผมว่าเข้าท่านะทุกคน จะได้ลุงกะเหลี่ยงกลับมาเห็นมันด้วย แล้วก็โดนลุงกะเหลี่ยงสั่งสอนแน่เดี๋ยวผมจะจับมัดไว้ดีกว่า เพราะถ้าลุงกะเหลี่ยงถ้าผมมัดไว้ตรงบ้านใช่ไหมล่ะเขากลับมายังไงเขาก็ต้องเจอทุกคน แต่อยู่ที่ว่ามันจะหลุดไหมเพราะรอบที่แล้วมันก็หลุดไปได้นะ ก็ต้องรอดูกันอะ เดี๋ยวมารอบนึงแต่ผมจะ แต่จะยังไม่จับมันนะทุกคนจะให้ไอ้ เจ้าเด็กเลี้ยงแก่นะมาเล่นงานกับมันก่อนก็คือแบบเจ้าเด็กเลี้ยงแก่บอกผมว่า อย่าเพิ่งพามันหนีไปไหนนะอยากเจอมันบอกบอกผมนะบอกว่าอยากเจอไอ้ตาลุงเนี่ย โอเคทุกคนน่าจะไม่มีแล้วแหละไอ้หมอนั่นลุงคนเมื่อกี้น่าจะไปนู่นแล้วมั้ง ไม่น่าจะไม่มีแล้วหรอกทีนี้ผมก็น่าจะ กลับบ้านละ รู้สึกเบื่อนะทุกคนเบื่อต้องมาทำอะไรเดิมๆลุงบ้านเนี่ย งั้นก็ทุกคนเจอกันคลิปหน้าเลยครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับบ๊ายบายครับ